เราก็จะมาวิเคราะห์วิจัยว่าด้วยเรื่องของสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเริ่มต้นจากท่านพลเอกประวิตรแล้วก็มาที่ท่านอนุทินชาญวีรกุลและท่านสุดท้ายก็คือน้องใหม่ที่เข้ามาทางการเมืองก็คือท่านเศรษฐาทวีสินนะสามท่านนี้มีอะไรเป็นข้อเด่นมีอะไรเป็นข้อด้อยถ้าท่านดูมาจากการพยากรณ์ที่แยกเป็นรายเดือนรายปีแล้วเนี่ยก็จะรู้สามท่านเนี่ยดวงในทางปีเนี่ยของใครเด่นสุดของใครมีพลังมากสุดแล้วดวงที่เป็นรายเดือนนั้นใครมีโอกาสโชคดีมากที่สุดแล้วทั้งหกท่านเนี่ยผมจะไปกรุ๊ปรวมให้ทั้งหมดอีกทีว่าใครมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่สามสิบมากที่สุดเราจะมาเริ่มต้นกันที่คนแรกท่านพลเอกประวิตรท่านพลเอกประวิตรอายุนับถึงวันที่สี่เดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะอายุท่านรวมแล้วก็คือเจ็ดสิบเจ็ดปีแปดเดือนยี่สิบสามวันนับถึงวันที่สี่เดือนพฤษภาเนี่ยนะถ้าอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแปดเดือนเนี่ยในทางปีอยู่ที่อยู่ที่เนินเนปจูนเนินเนปจูนคือตรงนี้นะครับคือใต้แนวใต้แนวอาทิตย์นะอยู่ที่ตำแหน่งเบียดเบียดระหว่างเนินจันทร์กันศุกร์อยู่ฝั่งใต้นิ้วนางถามว่าเนินปีนี้ดีไหมถ้าถามว่าดีก็คือดีในเชิงของการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนฝูงบริวารผู้สนับสนุนดีคือได้รับการสนับสนุนจากบริวารจากเพื่อนฝูงจากผู้หลักผู้ใหญ่จากใดๆจากสิ่งแวดล้อมดีแต่ว่ามันถ้าเปรียบเทียบกับความสำเร็จน่ะมันยังอยู่ห่างเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าดีที่สุดคืออยู่ที่เนินอาทิตย์ใช่ไหมอยู่แนวนี้คือแนวอาทิตย์ทีนี้ของท่านไปอยู่ล่างสุดของอาทิตย์มันต้องมาผ่านปัตตนิก็คือเนินอังคารสูงตัวนี้แล้วขึ้นมาอาทิตย์เพราะฉะนั้นในทางปีถือว่ายังไม่เด่นอยู่ไกลอยู่แนวโน้มดีแต่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลแสงสว่างอยู่นะครับตรงนี้ถือว่าห่างแสงสว่างอยู่แล้วทีนี้ถ้ามาดูเนินเดือนอ่ะได้เปรียบไหมอ่าเนินเดือนเนินเดือนของท่านไปอยู่ที่เนินศุกร์นะครับถ้าเนินเดือนอยู่ที่เนินศุกร์เนี่ยมันจะแผ่วไปแล้วนะครับมันจะแผ่วไปแล้วอ่าผมดูนิดนึงนะครับผมก็ดูตารางนิดนึงตารางของท่านก็คือช่วงเวลาของท่านอ่ะตอนนี้อยู่ที่เนินศุกร์ก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเมษายนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมอยู่ที่เนินศุกร์ก็ถือว่ายังไม่มีพลังเนาะอันนี้ถ้าดูเปรียบเทียบกับแคนดิเดตในเชิงของความสำเร็จในเชิงการแข่งขันเนี่ยจะไม่เด่นเท่าไหร่อันนี้ถือถือว่าไม่เด่นในทางลายมือเนาะโอเคทีนี้เราจะไปดูอีกท่านหนึ่งท่านถัดมาก็คือท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยน่าสนใจนะเราจะมาดูกันนะครับอายุท่านห้าสิบหกปีเจ็ดเดือนยี่สิบเอ็ดวันนับถึงวันที่สี่เดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบสามหรือสองห้าหกของเรานี่แหละนะเรามาดูกันนะตำแหน่งปีของท่านเนี่ยอยู่ที่เนินพฤหัสตำแหน่งเดียวกับท่านพลเอกประยุทธ์แล้วนะตำแหน่งของท่านปีเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งของท่านประยุทธ์แต่ท่านท่านประยุทธ์เนี่ยในทางดวงเนี่ยเพิ่งก้าวเข้ามาใน เนินพฤหัสกำลังสดใสกำลังเริ่มต้นกำลังรุ่งเรืองในช่วงของความความสำเร็จในเชิงคุณธรรมความสำเร็จในเชิงผลงานแต่ของท่านอนุทินเนี่ยก็อยู่ในกลางเนินพอดีอันนี้ก็ถือว่ามีพลังมากเหมือนกันและดวงทางที่เป็นเดือนในการเลือกตั้งอ่ะมาอยู่ที่เนินเขาเรียกว่าเนินตรงนี้เขาเรียกว่าเนินสุขนะเนินสุขหรือเนินพลูโตตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันอยู่นะก็เดือนไม่เด่นปีได้แต่เดือนยังไม่เด่นนั่นหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าท่านพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกคุณอนุทินท่านก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับท่านนายกใช่ปะเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นพรรคร่วมเดือพรรคร่วมด้วยกันนะโอเคอ่ะสรุปก็คืออย่างนี้นะครับท่านพลเอกประยุทธ์กับท่านอนุทินเนี่ยตำแหน่งปีเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันแต่ตำแหน่งเดือนเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วทางท่านอนุทินแผ่วไม่ไม่มีผลหรือผลที่จะชนะการเลือกตั้งหรือในทางดวงของการแข่งขันการชนะเนี่ยถือว่าน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าท่านอื่นๆที่ที่ที่ผ่านมาแหละนะแต่ว่าในทางปีเนี่ยมีพลังเพราะฉะนั้นปีก็จะมาส่งเดือนได้เหมือนกันนะอันนี้คือท่านอนุทินไปดูอีกท่านหนึ่งนะท่านสุดท้ายนะครับท่านเศรษฐาทวีสินนับอายุปีมาถึงวันที่สี่เดือนห้าเนี่ยอายุท่านหกสิบปีสองเดือนอายุหกสิบปีสองเดือนเนี่ยในทางลายมือเนี่ยตำแหน่งเดือนเนี่ยมาอยู่ที่ตำแหน่งเขาเรียกว่าเนินเนินพลูโตเนาะเนินพลูโตเนินพลูโตก็คือตำแหน่งเบียดกับเนินศุกร์เนี่ยอยู่ใต้แนวเสาซึ่งตรงนี้ในทางการแข่งขันถือว่าอยู่ไกลนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลยอดมากนะอยู่ห่างไกลมากนะยังยังยังไม่ถึงแต่ว่าอยู่ในแนวแข่งขันนั่นแหละแต่ว่าพลังยังไม่ได้มันอยู่ที่จุดเริ่มต้นอย่างที่อยู่อยู่ที่จุดสตาร์ทอยู่เลยยังไม่ใกล้เส้นชัยนะห่างเส้นชัยอยู่สามบล็อกนะครับทีนี้และช่วงเดือนล่ะพอมาดูช่วงเดือนสิบเอ็ดพฤษภาถึงเก้ามิถุนาเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งเนินพลูโตตำแหน่งเดียวกับปีเลยนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกับปีเบียดกันอยู่ตรงตำแหน่งปีนี่แหละเพราะฉะนั้นถือว่าอยู่ไกลนะครับถือว่าอยู่ไกลในในทางลายมือเนาะในทางลายมือถือว่าท่านเรื่องการแข่งขันเนี่ยยังอยู่ที่จุดสตาร์ทนะครับโอกาสที่จะเข้าถึงเส้นชัยเนี่ยน้อยกว่าน้อยกว่าทุกท่านที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะอันนี้เราจะเห็นภาพรวมแล้วนะว่าเป็นอย่างไรทีนี้ผมก็จะจับทั้งหกท่านนะครับมาขึงให้ดูมาขึงให้ดูว่าใครมีโอกาสมากที่สุดใครอยู่ใกล้เส้นชัยมากที่สุดมาดูกันนะ